ไป
มาชมสวนทุเรียนด้วยจ้า
โอ้ยังก็บอกเลยโอ้ยมันโดนถิ่มละตัวสองหน่วยอยู่นี่
โดนก็เอาไหม
งามเลยต้น
ไปย่างไปเรื่อยๆ ชมสวนทุเรียนเมืองอุบล
โอ้ยกำลังเป็นดอกคนก็มี ทีวีมาเบิ่งท่านนี่ โอ้ย ดอกโล่นไปได้รอบนึงนี่
รอบนี้ขึ้นอีกแล้ว
นี่เห็นว่านี่ส้มดอกมาอีกแล้วนี่ นี่ โอ้ย มันเป็นหางแง่แล้วมันก็หลุด
ทางมันบ่ทันแข็ง
ดอกมาอีก
มันสิติดแล้ว
ต้นนี้ว่าท่านเป็น หมากน้ำมู เป็นในเสีย ปีหน้าก็สิเป็นอยู่ดอก
ชมสวนบักทุเรียนหัวกำลังงามเด้อจ้ามาเบิ่งเด้อ สวนบักทุเรียนนายมนตรีวงแก้วอยู่เมืองอุบล
ไปอยากเขามาเบิ่งกับเขามาชมได้เด้อครับ ไปอยากเขามาชม
มาแม่มาแม่เสียต้นมันมีหน่วย
บอกวิธีการปลูก สาธิตการปลูกให้พร้อมนะครับ
บอน ใช่ต้นมันมีหน่วย
มาเบิ่งไฮไลท์ครับไฮไลท์ของสวนครับนี่ครับโอ้ย เป็นหน่วยเดียวนะครับ อ่อนซ่อนหลาย
ทั้งบัท่าน
เบิ่งเบิ่งหุ่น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 เห็นด้วยหุ่น อุ้ย
เอาโคหนาไป
เอ้ยหุ่น หุ่น หางแง่ก็มี พวกหางแง่พวกกันดอกน้อยก็กำลังขึ้นก็มีหลาย
เอาดอกโมใหญ่ก็มีบ่แม่
หางแง่หุ่น
มันหล่นหรอ
ดอกว่าท่านบานก็มีเห็นว่างานนิดหน่อยทางพี่
คอยสีท้ายลูก
งานนิดหน่อยทางนี้ก็มีดอกคือกันนี่ครับโอ้ยหักโพดแล้วต้นนี้ เฮ้ยให้ไร่ของสวนเลยครับต้นนี้ เป็นยังไงครับ เนี่ยมักทุเรียนเอ้ยเป็นน้ำนะ
แม่ ครับ เยี่ยม
ต้นสมบูรณ์ดีกับเป็นหน่วยครับเนี่ย
เอาหนึ่งสองสาม เอ้ยพอดี พอดีเลยดูไอ้
เข้าไปไกลๆไม่เป็นอย่างพี่
ใกล้โพดเขาซุ่มเฮ็ดเอา
เห็นหน่วยบ่ล่ะโอ้ยหน่วยบ่ชัดเว้ย
เอาไว้เอาไว้
หน่วยเห็นหน่วยบ่ชัดปานใด
เอาโจมก้น
นี่มันนั่งใกล้ๆนี่ เข้าไปมุม
มานั่น
เข้าไปมุมนี่เข้าไปมุมนี่ จังบ่ไปอย่าไปเบียดมันคักหลายพี่มามุมพี่มามุมพี่ เข้าไปอีก หันหน้าออกมา
เอาเด้อหนาคนน่ะก้มลงไปหามันเด้ดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บางข้างหน่อย
เออ
เห็นว่าเห็นหน่วยชัด
เห็นหนึ่งสองสาม
อะไรจ้า
คุณแม่สวยๆหน่อยสิ
บ่นานเกินรอดอกอีก
ๆเออชาวสวนกันจังซี่
2-3 ปีชาวสวนนะเอาก็จังสิล่ะ
หนึ่งสองสาม อืม
เยี่ยมจริงๆ อีก2 ปีเทียบ หน่วย
นี่มาทางนี้โจหันหน้ามาคือผม
เอาสิใจดีแต่
โอ้ยพายลายลายพาย
เข้ายำลูกดอกมันเด้เข้ายำ
มันจะ นี่เขามานั่ง เออ
งามันเด้
เขาบ่ได้เนี่ยหันหน้าออกไปทางนอกเลย
เขาอยู่ท้ายทางได้
ก็ต้องไปบัง
เอาทางใดก็เอาโลด
พี่หันหน้าออกมาพี่หันหน้ามาแดดนี่เออ
สิหาเอาดอก
นั่นเออเห็นบ่หน่วยทุเรียน
เห็นเห็น
อืม
จมดอกมันบ่
อืม
บ่เห็นวะใบงานี่มันบังบ่งาหน่อยๆ
อยู่ลงไปอยู่
อืม
เออ
ขึ้นไปเออเอา
อย่าบังคนนะ
เออ
จบ
หนึ่งสองสาม
เยี่ยมมากเล
หนึ่งสองสาม
ย
ย้ำ
ไปพอแล้ว
ไป
ชมสวน
สวัสดีครับ
ชมสวนท้ายรูปเมื่อเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ